ช่วงนี้เราก็จนๆนิดหน่อยทุกคนเราก็หาที่ดักคนกันเลยดีกว่าครับในวันนี้เนี่ยด่านที่ผมจะไปดักก็คือด่านพื้นที่ไร่นะทุกคนจุดที่ดักก็คือจะเป็นจุดนี้นี่เองครับคุณผู้ชมนี่อาจจะคิดว่าเฮ้ยตรงนี้มันดักไม่ได้หรอกเว้ยเฮ้ยอย่าดูถูกนะทุกคนมันมีคนวิ่งลงมาตรงนี้จริงๆนะครับวิ่งมาเพื่อที่จะเปิดของอะผมก็งงเหมือนกันไปดูในคลิปครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพผมแนะนำ ZGoldTH เติมได้ทั้งเกมมือถือและ พี ซี ไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile หรือ Valorant และสามารถเติมเองได้ในเว็บด้วยระบบอัตโนมัติเพียงแค่ใช้ Use ไอ ดี และอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับที่เพจ ZGoldTH ลิงก์อยู่ใต้คลิป เปิดมาตาแรกนี่เกิดค่อนข้างไกลทุกคนก็ต้องวิ่งไปนี่ก่อนนะครับเซฟคอกมานะเผื่อว่าจะมีของดงทองแดงออกให้เรานะคุณผู้ชมผมบอกเลยเซฟเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ต้นซีซั่นนี่โคตรเกลือเลยคุณผู้ชมใครจะลงทุนกับเซฟช่วงนี้เนี่ยก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับข้างในโมเตลตอนนี้เนี่ยบวกกันยับเลยนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับแต่เราที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องย่องเพื่อที่ไปจุดดักนะไม่งั้นเนี่ยพอวิ่งไปเนี่ยศัตรูได้ยินเสียงเราแน่นอนคุณผู้ชมเมื่อเราถึงจุดดักเรียบร้อยเนี่ยก็นั่งรอเลยครับจังหวะนี้ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดักตรง หกพัน ก็ได้นะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเขาเปิด หกพัน เนี่ยเราก็วิ่งไปยิงได้เลยครับโดยที่โดยตานี้เนี่ยผมเอาไนท์มาด้วยนะทุกคนเผื่อว่าเขาสโมกเนี่ยเราจะได้ยิงฟรีแต่ก็เหมือนว่าจะมีคนวิ่งมาทางทางด้านหลังนะคุณผู้ชมนะวันนี้นิ่งเลยครับต้องรอให้สองตีนี้บวกกันจนเสร็จทุกคนถึงจะสามารถเล่นได้นะเหมือนว่าฝั่งศัตรูจะเริ่มรู้นะครับว่ามีตี้หลังมาคุณผู้ชมถึงได้ปาระเบิดมาเช็คอย่างนี้มันซวยเรานะครับบางทีจังหวะนี้เราก็ได้นั่งรออย่างใจเย็นคุณผู้ชมทำอะไรไม่ได้มากนะครับได้แต่สวดภาวนาอย่างเดียวทุกคนว่าอย่าลงมาตรงนี้นะเว้ยถ้าลงมาตรงนี้นะทุกคนเราจะได้รับสองตีเลยครับ หัวใจผมเนี่ยเต้นตึกตักตึกตักเลยคุณผู้ชม โดน อาร์ พี เค เก็บไปหนึ่งลายครับ สองลายผ่านไป มีตัวเจ็บครับแต่ยังไม่ตาย เอาแล้วไง มันปาระเบิดมาเช็คไง เต็มตีน โอ้ยเต็มตีน เจ็บ เจ็บด้วยเลยคุณผู้ชม จังหวะนี้ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นใจเย็น อืม มันต้องอย่างนั้นแหละพ่อหนุ่ม จังหวะนี้ทุกคน เราก็ได้แต่ไล่ เราก็แต่รอให้เขาเนี่ยค้นศพหรือว่าอะไรนะคุณผู้ชม เราค่อยขึ้นไปยิงเขาทีเดียวนะครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยน เปลี่ยนแมกกาซีน เปลี่ยนอะไรวะ เอาแม่งเลย เรียบร้อยไปอย่างง่ายดายคุณผู้ชม หน้าที่ของมือที่สามนี่สุดยอดจริงๆนะครับ จริงๆตั้งใจจะมาดักนั่นแหละ มันไม่ลงมาข้างล่างไง <laughs> เราไม่สามารถปกปิดตัวเองได้ทุกคนว่าเราไม่มีตัวตนนะ จะมีตัวอยู่แถวนี้ครับคุณผู้ชม เรียบร้อยครับ เนื่องจากว่าศพตรงนี้มันเยอะคุณผู้ชม ผมก็จะทิ้งของไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาของอะมาเคลียร์ข้างในครับ ของมันค่อนข้างที่เยอะเลยทุกคน แต่ก็เหมือนว่ามันจะยังไม่หมดทุกคน เรียบร้อยครับ เก็บไปอีกตัวหนึ่ง ผมเสียดายของมากเลยคุณผู้ชมตานี้เนี่ยแม่งของอย่างเยอะแต่ว่าเราไม่มีกระเป๋าซ้อนนะดิ อา ตานี้เราออกมา เจ็ดแสนสี่หมื่น คุณผู้ชม ส่วนในตาที่สองนี้เราเกิดค่อนข้างไกลอีกเช่นเคยเลยครับแต่ว่ามันยังอยู่ในฝั่งนี้นะ ก็ถือว่า วิ่งไปถึงเนี่ยมันก็ง่ายอยู่คุณผู้ชม ดีกว่าไปเกิดตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยกว่าจะวิ่งถึงเนี่ยผมว่าตายแล้วตายอีกอะ แม่ ดีนะครับเราย่องมาไม่งั้นเนี่ยศัตรูรู้แน่นอนว่าครับ เราเนี่ยมาถึงแล้วคุณผู้ชม ต้องใจเย็นนะครับมาจุดดักตรงนี้ ศัตรูเนี่ย กำลังเปิดเซฟไปเลยคุณผู้ชม เราให้เขาเปิดไปนะ เราแค่หวังว่าให้เขาเนี่ย ลงมาตรงนี้ก็แค่นั้นเองคุณผู้ชม ผมนั่งรออยู่สักพักคุณผู้ชม ในที่สุดเนี่ย ศัตรูก็มาทางนี้แล้วครับ เรียบร้อยคุณผู้ชมเก็บไปหนึ่ง ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เหมือนจะไม่ตายครับจังหวะนี้ ใจเย็นนะครับเดี๋ยวต้องค้นดูกระเป๋าก่อนครับเพื่อ เผื่อว่าเขาจะมีของแดงในกระเป๋านะ สภาพนี้ไม่น่ามีอะไรคุณผู้ชม เหมือนว่าเพื่อนเขาเนี่ยจะแค้นเราจัดเลยครับคุณผู้ชม กำลังจะดันมาหาเรานะตอนนี้ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม พยายามตั้งรับดีกว่านะครับ ดีกว่าที่เราจะวิ่งมาแล้วก็โผล่หน้าให้เขายิงนะคุณผู้ชม จากตาที่สองนี้เราได้มาทั้งหมด สี่แสนหกหมื่น เกิดไกลอีกเช่นเคยคุณผู้ชม แต่สำหรับตานี้เนี่ย ผมคงไม่วิ่งไปดักแล้วคุณผู้ชม อยากยิงบ้างนะตานี้ คุณผู้ชมเห็นคลื่นเล็กๆเมื่อกี้ไหมครับ เหมือนข้างหน้านี้จะมีคนเลยนะครับเนี่ย ไม่หือไม่อือแบบนี้ผมว่าไม่ปลอดภัยแล้วคุณผู้ชม ไอ้พวกนี้น่าจะพับขาเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ดันมาอยากยิงเราก่อนไง เหมือนข้างในจะมีเยอะด้วยนะครับ ไปอีกหนึ่งครับคุณผู้ชม น่าจะเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับ จังหวะมันจะพอดีไปไหนครับเนี่ย โอ้โห หมอนี่โคตรดวงซวยนะครับ ผมนอนอยู่ตั้งนานนะ ไม่ได้คิดที่จะออกมาแบบนี้เลย พอออกมาปุ๊บนี่เจอปั๊บทันทีคุณผู้ชม โอ้โอ้โอ้ ต้องขึ้นไปเช็คศพข้างบนก่อนครับว่า ปืนจะยังอยู่หรือเปล่านะ เกลี้ยงเลยครับ แล้วก็เหมือนว่าปืนจะไม่อยู่กับหมอนี่คุณผู้ชม อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เรายิงตาย ปืนอยู่กับหมอนี่จริงๆนะครับ โอ้โห แล้วเป็นปืนค่อนข้างที่จะดีเลยคุณผู้ชม ผมเก็บของได้อยู่แป๊บหนึ่งคุณผู้ชม ก็เหมือนจะมีตัวมาแล้วนะครับเนี่ย เรียบร้อยคุณผู้ชม เก็บของต่อ พวกเขาเนี่ยขยันมากันจริง <laughs> คุณผู้ชม <laughs> เอ๊ะ เก็บของแป๊บๆ เก็บของแป๊บๆ มันมาอีกแล้วคุณผู้ชม จังหวะนี้เนี่ยต้องนิ่งไว้เท่านั้นครับ บุ่มบามไม่ได้คุณผู้ชม ตายแน่ เรียบร้อยครับ มันจะยังล้มอยู่นะครับเนี่ย อาจจะยังมีเพื่อนอีกครับเนี่ย ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับที่รับชมมาถึงตรงนี้สามารถติชมกันได้ครับคอมเมนต์กันได้เลยครับว่าให้ผม ทำอะไรยังไงได้นะหรือว่าจะให้ผมไปดักแมปไหนเนี่ยก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ครับ แต่ว่าคลิปหน้าจะขอเล่นปืนอะไรเนี่ย ก็ลองขอกันมาดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายคุณผู้ชม ฝากไว้ด้วยครับจุดดักจุดนี้อย่าลืมเช็คกันนะครับ